สวัสดีค่ะ ตองบรรณพัฒน์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของเอ่อกระบวนการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงปิดโครงการ มันประกอบไปด้วย ส่วนสำคัญหรือว่ากระบวนการอะไรบ้างที่เราจะต้องทำในเรื่องของ Real Estate Developer Process ก็คือกระบวนการพัฒนานั่นแหละว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยไปจนถึงปิดโครงการมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็คือว่าการเริ่มต้นโครงการเนี่ยมันเริ่มได้หลายวิธี มันเริ่มได้หลายทาง เช่น มีที่ดินอยู่แล้วจะทำยังไง หรือถ้าไม่มีที่ดินแต่สนใจกลุ่มลูกค้าอยู่ในโซนนี้ เราจะทำยังไงดีถ้าเราอยากทำโครงการ หรือ กรณีที่สามก็คือเป้าหมายการลงทุน เช่น เราอยากได้กำไร สิบ ล้านในเวลา สอง ปี เรา จะสร้างโครงการแบบไหนดี อันนี้ก็สามารถจะใช้โจทย์ เป็นเป้าหมายจากผลกำไรก็ได้ในการแบ็กย้อนกลับมาเพื่อที่จะดูว่าเราจะทำโครงการ ขนาดเท่าไหร่ ไซส์ไหน เราไปทำที่ไหนดี ทำขายในราคาเท่าไหร่ เพื่อให้เราเข้าถึงกำไรที่เราต้องการในเวลาที่เราต้องการ เรามาดูกันว่ากระบวนการมันมันเป็นยังไง มันทำยังไง กระบวนการเริ่มต้นจากเรามีที่ดินใช่ไหมเรามีที่ดิน เรามีที่ดินเสร็จ สิ่งต่อมาเราต้องทำอะไร เราต้องทำ first proof เมื่อวันก่อนเราคุยกันเรื่อง first proof ไปแล้วว่า first proof มันคืออะไร เอาง่ายๆสรุปสั้นๆก็คือ first proof มันเป็นการ ประมาณราคาของ ต้นทุนที่ดินที่เราพัฒนามาแล้วว่าเรามีที่ดินเนี่ยกี่บาทต่อตารางวา และในที่ดินแปลงนี้เนี่ยเราเหลือพื้นที่ขายอยู่กี่ตารางวา ในพื้นที่ขายที่เรามีเราจะทำโครงการได้กี่ยูนิต เราก็จะเอาไปสร้างสมมติฐาน อันนี้คือกระบวนการ First Proof เราจะรู้ว่าแต่ละสมมติฐานอ่ะมันจะมีราคาขายอยู่ที่กี่บาทต่อยูนิต เมื่อเรารู้ว่ากี่บาทต่อยูนิตในแต่ละผลิตภัณฑ์ อยากรู้ว่ามันจะขายได้ไหม เราทำยังไง เราก็ เอาข้อมูลที่เรามี ไปสำรวจกับตลาดว่า มันเป็นยังไง การสำรวจตลาดเราทำได้ สองสิ่งที่เราต้องทำในกระบวนการก็คือ อันที่หนึ่ง เราต้อง วิเคราะห์ทำเลของที่ดินแปลงนั้น คือตองเรียกรวมๆว่ามันการคือการทำ Site Analysis Site Analysis หมายความว่าการวิเคราะห์ที่ดินแปลงนั้นให้ครอบคลุมทั้งด้านกายภาพและด้านกฎหมาย คือเราต้องเช็คผังเมืองด้วยว่าที่ดินแปลงที่เราสนใจมันอยู่ผังเมืองสีอะไร อันที่หนึ่งเช็คผังเมือง เช็คข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง อ่า ไปเช็คโฉนด เช็คระวาง ว่าที่ดินแปลงที่เราสนใจนั้น ติดลำเหมืองสาธารณะไหม ติดถนนสาธารณะไหม หรือว่ามันติดกับอะไร ให้เรารู้รูปแปลงที่ดินเราหน้าตาเป็นแบบไหน อันนี้เราเช็คเบื้องต้น เสร็จแล้วเราเดินทางไป ไปที่ที่ดินแปลงนั้นๆ เราต้องสังเกตว่าที่ดินมันเข้าถึงได้สะดวกหรือว่าลำบากติดขัดอะไรตรงไหนไหม ถนนที่ผ่านหน้าที่ดินรถสวนกันได้สะดวกหรือเปล่า มีระบบระบายน้ำหรือยัง มีท่อระบายน้ำหรือยัง เป็นสภาพถนนเป็นคอนกรีตหรือว่าเป็นลูกรังหรือว่ามันเป็นอะไร ตรงนี้ทำไมต้องดู เพราะถ้าหากมันไม่ใช่ถนนคอนกรีต มันเป็นถนนที่หรือว่าขึ้นว่าเป็นถนนสาธารณะแต่ไม่มีสภาพเป็นถนน เราต้องเสียเงินเพื่อ สร้างถนนขึ้นมา แปลว่าอะไร แปลว่ามันก็เป็นต้นทุนส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมา มันก็จะส่งผลต่อราคาขายของโครงการของเรา อ่ะ ถนน ไฟฟ้า ประปา ท่อระบายน้ำ มีไหม ขนาดความกว้างของถนน ส่วนกันสะดวกหรือเปล่า ระยะทางจากที่ดินจนถึง ถนนหลัก ใกล้หรือไกลยังไง สภาพแวดล้อมโดยรอบ ชุมชนโดยรอบเป็นแบบไหน แล้วก็มีมลภาวะทางด้านกลิ่นเสียง หรืออะไรหรือเปล่า เราต้องดูให้ครบ อันนี้คือการทำ Site Analysis ก็คือครบทั้งกายภาพ และกฎหมาย ในด้านกายภาพอีกอันหนึ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือ การดูความสูงต่ำ ของที่ดินทั้งแปลง ว่าเรา มันมีความสูงต่ำมากน้อยเพียงไหนเมื่อเทียบกับถนนที่ผ่านหน้าที่ดินแปลงนั้น เพราะตัวนี้เราจะต้องไปประเมินประมาณด้วยว่าต้นทุนที่เราต้องถมเนี่ยมันจะต้องถมอีกประมาณเท่าไหร่ เราได้ ความเป็นไปได้ด้านกายภาพแล้วก็กฎหมายแล้ว เรารู้แล้วว่าที่ดินแปลงนี้มีศักยภาพที่จะทำอะไรได้บ้าง คราวนี้เรา วิเคราะห์ ตลาด เรียกว่าการสำรวจตลาดดีกว่า แต่ว่าในตลาดเนี่ยมันมี มีทั้งคู่แข่งมีทั้งลูกค้า การวิเคราะห์คู่แข่ง บางทีมันก็ทำให้เรามองเห็นรูปภาพคร่าวๆของลูกค้าเป้าหมายของเราด้วยเหมือนกัน ก่อนที่ เราจะไปออกเซอร์เวย์สำรวจตลาดเนี่ย เบื้องต้นเราควรทำการบ้านมาก่อนว่าในพื้นที่รัศมีที่เราว่าไปเนี่ย ยี่สิบ นาทีเดินทางเนี่ยรอบที่ดิน มันมีแหล่งรายได้อะไรบ้าง หรือว่ามีโครงการ จัดสรรไม่จัดสรรโครงการสร้างบ้านขายเนี่ยมีอยู่ตรงไหนยังไง ดูว่า โครงการที่อยู่ใน โซนที่เราสนใจเนี่ย มีอะไรบ้าง เขาทำอะไรขาย ขายราคาเท่าไหร่ ขายกี่ยูนิต ทั้งโครงการมีกี่ยูนิต ขายไปแล้วเท่าไหร่ เปิดมานานหรือยัง คือหาข้อมูลทั้งหมดเพื่อที่จะประมวลผลให้ได้ว่าสินค้าแบบไหนขายดี บ้านแบบไหนขายดี บ้านแบบไหนขายไม่ได้ กำลังซื้อเฉลี่ยที่ขายดีๆ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ และตอนนี้มีบ้านที่อยู่ในสต็อกของโซนเนี้ยกี่ยูนิต ขายออกไปกี่ยูนิต อัตราการขายได้เนี่ย คิดเป็นกี่หน่วยต่อเดือน แยกประเภทออกมาในแต่ละชนิดของ ผลิตภัณฑ์ ให้เรามองเห็นภาพชัดเจนว่าแบบไหนขายได้แบบไหนขายไม่ได้ อันนี้คือข้อมูลที่การได้จากการวิเคราะห์คู่แข่ง คราวนี้เราวิเคราะห์ลูกค้า สมมุติ เราสนใจที่ดินแปลงเนี้ยอยู่ในโซนที่อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม เราก็ต้องเข้าไปดูว่านิคมอุตสาหกรรมที่ว่านะ โรงงานที่อยู่ในนิคมพวกนี้เขาทำอะไร เขาทำธุรกิจอะไร แล้วมันดีหรือมันไม่ดีกับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ ส่งผลถึงคนที่ทำงานในโรงงานเหล่านี้ว่าเขาจะมีรายได้มากหรือน้อยยังไง แล้วมันก็จะส่งผลกลับมาหาว่า เขาจะซื้อบ้านได้ในราคาเท่าไหร่ เขามีจำนวนกี่คน พวกนี้มันจะเป็นข้อมูลที่เราจะเอามาใช้เพื่อการตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรเพื่อขายดี คราวนี้เราได้ข้อมูลมาสามส่วนแล้ว ก็คือ ด้านกายภาพเป็นยังไง ด้านกฎหมายเป็นยังไง ด้านตลาดเป็นยังไง ถ้าสามส่วนนี้อยู่บนความเป็นไปได้ หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการถัดไป ก็คือเราก็จะ เอาข้อมูลที่ได้ มาวิเคราะห์ ว่า มันมีช่องว่างตรงไหนที่เรา พอจะทำผลิตภัณฑ์แล้วมันไปสอดรับกับกลุ่มลูกค้าได้พอดี แล้วก็ต้องวิเคราะห์ SWOT SWOT ไม่อยากจะใช้คำว่า SWOT ก็คือจุดอ่อนจุดแข็งของที่ดินแปลงที่เราสนใจ เทียบกับคู่แข่งในมุมมองของลูกค้า ในมุมมองของลูกค้าแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราเป็นลูกค้าในสถานการณ์แบบนั้นเราดำรงชีวิตอยู่ใน โรงงาน พฤติกรรมที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเราจะจะรู้สึกยังไงกับความใกล้ไกลของที่ดินแปลงนี้ เราจะรู้ว่าทำเลเราเมื่อเทียบกับคู่แข่งของเรามันเป็นจุดอ่อนหรือว่าจุดแข็ง เราต้องรู้ว่าเราอยู่ในเลนไหน เช่น หนึ่งถึงห้า เนี่ย สมมติ หนึ่ง คือแย่สุด ห้า คือดีสุด เราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ในสแกนที่หนึ่ง สเกลที่หนึ่ง ดูว่าทำเลเราเป็นยังไงเมื่อเทียบกับ คู่แข่งในมุมมองของลูกค้า และเมื่อเราวิเคราะห์ สวอตแล้วเนี่ยวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของโครงการแล้ว เราก็จะวางว่าวางตำแหน่งว่าเรา จากจากทรัพยากรที่เรามี ที่ดินที่เรามีตำแหน่งที่เรามี กับสิ่งที่เราจะออกแบบให้ลูกค้าเนี่ยเราจะเป็นอะไรในมุมมองของลูกค้าคือเราจะสร้างผลิตภัณฑ์อะไรที่จะมาตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าในที่ดินแปลงนี้ ในราคาไม่ว่าจะเป็นราคา อ่า product แล้วก็ทำเลที่เรามีเนี่ยเราจะทำยังไงดีให้ให้มันลงตัวให้มันเหมาะสมกับ กับลูกค้าเป้าหมายของเรา เมื่อเราวางตำแหน่งได้เสร็จเราก็เอาตำแหน่งที่เราวาง ไปออกแบบ ผลิตภัณฑ์ไปออกแบบตัวบ้านว่าเราจะทำบ้านหรือทาวน์โฮมที่เราเลือกเนี่ยหน้าตาแบบไหนสไตล์ไหนจะโมเดิร์นจะนอร์ดิกหรือจะคลาสสิกหรือจะอะไรเราก็เลือกมาว่าเราจะทำสินค้าประเภทไหนมาตอบตลาดตรงนี้ดีเมื่อเราดีไซน์ ตัวผลิตภัณฑ์ได้แล้วตัวบ้านตัวที่อยู่อาศัยเนี้ยได้แล้วเราก็จะรู้แล้วว่า ในที่ดินแปลงนี้เราจะประมาณการว่าเราจะสร้างบ้านได้กี่ยูนิตเพราะเราได้พื้นที่ขายมาจากตอน First Proof แล้วถูกไหมแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะได้กี่จำนวนเท่าไหร่เราก็ปรึกษานักออกแบบคือคนวางผังโครงการว่าเออเราต้องการจำนวนยูนิตประมาณนี้มันเป็นไปได้ไหมให้เขาวางจัดการให้เมื่อเราวางผังโครงการเสร็จ เราก็จะได้ความยาวถนน ส่วนกลางพื้นที่ที่หายไปจริงๆเราจะได้ข้อมูลมาหมดเลย ว่า ต้นทุนในการพัฒนาโครงการเราเนี่ย มันอยู่ตรงส่วนไหนบ้างเช่นถนนกี่เมตรท่อระบายน้ำกี่เมตรเสาไฟฟ้ากี่ต้น ขยายเขตไฟฟ้าประปาไหม ของพวกนี้เราจะหาต้นทุนได้โดยการ ถ้าเรามีผังเราก็ปรึกษาปรึกษากับหน่วยงานราชการได้ว่ามันจะต้องมีการขยายเขตน้ำไฟประมาณเท่าไหร่ขยายยังไงมีค่าใช้จ่ายอะไรถนนทำเท่าไหร่เหล่านี้ก็จะเป็นโครงสร้างต้นทุนของการพัฒนาโครงการเมื่อเราได้ข้อมูลของโครงสร้าง ต้นทุนของการพัฒนามาแล้วเรา ก็คำนวณต้นทุน บวก เอ่อคำนวณต้นทุนต่างๆบวกค่าใช้จ่ายประมาณการค่าใช้จ่ายขาย ค่าการตลาดค่าธรรมเนียมค่าต่างๆใส่เข้าไปให้ครบเราจะรู้ราคาขายว่าจริงๆแล้วเราจะต้องขายในราคาเท่าไหร่ณตอนนี้เราต้องดูอีกว่าราคาขายที่เราทำมานั้น มันยังอยู่บนความเป็นไปได้ไหมมันยังแข่งขันในตลาดได้ไหม หากว่ามันแข่งขันได้ เราก็เข้าสู่กระบวนการ การศึกษาความเป็นไปได้ทางด้านการเงิน ก็คือการ เบื้องต้น ก็คือไอกระบวนการศึกษาความเป็นไปได้ทางด้านการเงินเนี่ยก็จะมีกระบวนการย่อยที่อยู่ข้างใน อีก สองสาม กระบวนการไม่ว่าจะเป็นการ ประมาณการกำไรขาดทุน ที่เขาเรียก พี แอนด์ แอล ก็คือดูว่าถ้าเราใส่ต้นทุนทุกอย่างครบแล้วในราคาที่เรากำหนด มันเหลือกำไรเท่าไหร่มันเป็นกำไรขั้นต้นเท่าไหร่เอ่อเสียค่าใช้จ่ายดำเนินการเท่าไหร่คิดสัดส่วนออกมา เทียบกับค่ามาตรฐานว่าโครงการอยู่บนความเป็นไปได้ทางการเงินไหม เมื่อโครงการอยู่บนความเป็นไปได้ของการทางการเงิน ก็เข้าสู่กระบวนการวางแผนการทางการเงิน วางแผนการทำโครงการ เข้าสู่กระบวนการวางแผนโครงการหลัก คือแผนงานหลักของการทำโครงการเนี้ยว่าเราจะทำตลาดยังไง มีแผนการตลาดยังไง มีแผนงานก่อสร้างแบบไหน มีแผนการวางแผนทางด้านการเงินภาษีบัญชีภาษียังไง และเราจะดำเนินโครงการไปในในแบบไหน ทำกี่เฟส เฟสละกี่ยูนิต ข้อมูลพวกนี้เราจะต้องได้มาจากข้อมูลทางการตลาด เริ่มที่การตลาดประมาณการยอดขาย ประมาณการยอดขายมาจากไหน มาจากอัตรา sales speed ที่เราได้มาจากคู่แข่ง แต่เราต้องรู้ว่าเราจะขายดีกว่า sales speed เฉลี่ย หรือเราจะขายได้น้อยกว่า sales speed เฉลี่ย ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ในการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งและการดีไซน์การวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ว่ามันดึงดูดแค่ไหน เมื่อเราได้อัตราตรงนั้นมาเราก็จะรู้ว่าเราจะสร้างทีละกี่เฟส เราจะ Pre Presale กี่ unit จุดไหนที่เป็นจุดบอกว่า Presale แล้วมันไปต่อได้ ตรงนี้เราจะได้คำตอบออกมาได้แผนออกมา เมื่อเราวางแผนการทั้งหมดแล้วเราก็จะได้ไทม์ไลน์ของโครงการทั้งโครงการออกมา ว่าตั้งแต่วันแรกที่เริ่มตอกเสาเข็มไปจนถึงวันที่ปิดจบบ้านเนี่ย บ้านหลังสุดท้ายเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง มีค่าใช้จ่ายในแต่ละส่วนยังไง ไอ้พวกนี้ก็คือจะอยู่ในแผนการดำเนินงานทั้งหมด เมื่อเราได้แผนการทั้งหมดแล้ว เราก็จะมีการกำหนดวัน presale ก่อนที่เราจะมีการ presale เราก็ต้องสร้างความรู้จักให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเพื่อเดินไปถึงวัน presale นั่นก็คือไม่ว่าเราจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางไหนติดป้ายหรืออะไรก็ตามแต่เพื่อให้เรารู้เรา confirm กับลูกค้าว่าสิ่งที่เราคิดว่าลูกค้าอยากได้ มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากได้จริงๆไหม นั่นคือเราก็จะเปิด presale พอเราเปิด presale ปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าลูกค้าที่เราคาดไว้จากข้อมูลที่เรามีเป็นจริงอย่างที่เราคิดไหม ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เราคิด product เราตอบกับความต้องการของลูกค้าได้จริง ผลลัพธ์ของการ presale จะเป็นคำตอบว่าเราจะไปต่อหรือเราจะต้องย้อนกลับมาปรับปรุงปรับแก้ตรงส่วนไหน เมื่อผ่านกระบวนการของการ presale ไปแล้ว เมื่อสมมุติว่าเราได้ตามเป้าของการ presale ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ต้องดำเนินงานก่อสร้าง ในกระบวนการของการก่อสร้างมันก็มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขออนุญาตต่างๆ เรียกมันว่าเป็นการบริหารโครงการ การบริหารงานก่อสร้างก็คือเป็น Project Management เป็น Project เป็น Construction Management ในเนื้องานพวกนี้เป็นไปตามแผนการตลาด เป็นไปตามแผน แผนงานสร้างจะเดินตามหลังแผนการตลาดเสมอ เมื่อ เราสร้างเสร็จครบตามกำหนดเราก็สามารถที่จะโอนบ้านให้กับลูกค้าในแต่ละรอบในแต่ละเฟสที่เราวางแผนไว้ได้ นั่นก็คือเราก็ทำตามแผนการขายที่เราขายได้ ทำตามแผนการตลาดที่เราวางไว้ดำเนินการไป หากอันไหนมันไม่เป็นไปตามเราก็กลับมาดูไทม์ไลน์ว่าเราสามารถที่จะปรับ adjust ตรงไหนให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้ จนถึงบ้านหลังสุดท้ายส่งมอบให้กับลูกค้านั่นแหละคือจบกระบวนการ ถือว่าเราทำโครงการแล้วเสร็จ อันนี้พูดถึงเนื้อการของการทำงาน เรายังไม่ได้พูดถึงว่าการส่งมอบนิติหรือการจัดสรรไม่จัดสรรพูดถึงว่าเนื้อการของการทำงานเนี่ย มันเป็นอะไรบ้าง มันทำอะไรได้บ้าง มันจะต้องทำอะไรบ้าง อะไรก่อนอะไรหลัง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือกระบวนการแรก ขอบคุณนะคะที่ฟังกันมาถึงตอนนี้ อาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราทำงานได้อย่างเข้าใจและ เราจะรู้ว่าตรงไหนที่เราเอ่อยังไม่รู้ แล้วเราจะไปเติมมันตรงไหน ดีกว่าเราไม่รู้เลยว่าตกลงเราจะทำงานพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันต้องเริ่มจากตรงไหนแล้วมันจะทำยังไง คือมันไม่รู้จะเริ่มตรงไหน มันดูเยอะไปหมด แต่เมื่อเราเห็นว่าภาพรวมของมันมันเริ่มต้นจากตรงไหนแล้วมันจบตรงไหน การที่เราเอ่อจะไปเติมความรู้เนี่ย มันก็ง่ายขึ้นว่า เฮ้ย เรื่องนี้เรายังไม่รู้ อย่างเช่น เฮ้ย การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงินเขาทำยังไง การวิเคราะห์ตลาดเขาทำยังไง การวิเคราะห์คู่แข่งเขาทำยังไง การ วิเคราะห์เอ่อ ศักยภาพเขาทำยังไง การตรวจข้อกฎหมายเขาตรวจอะไรบ้าง มันไม่รู้เลย มัน มันเยอะ มันลำดับความไม่ถูก แต่ แต่การ แชร์ในวันนี้ก็คงจะมีประโยชน์ในแง่ที่ว่า เอ่อ สร้าง ภาพให้เราเห็นว่ากระบวนการที่เราต้องทำมันมีอะไรบ้าง หวังว่ามันก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามค่ะ